สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโรคที่เกิดจากภูมิต้านทานแปรปรวน ซึ่งปกติเนี่ยที่เราพบบ่อยมันก็จะมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง โรคภูมิแพ้ สอง ภูมิต้านทานทำลายเซลล์ตัวเอง ทำไมผมถึงเลือกหัวข้อนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าหลังๆเนี่ยเราเจอคนอายุน้อยเป็นโรคภูมิต้านทานทำลายเซลล์ตัวเองค่อนข้างมาก สมัยก่อนเราไม่ค่อยได้เจอครับ เดี๋ยวนี้เจอเยอะมาก สิ่งที่สำคัญกับการเกิดโรคภูมิต้านทานทำลายเซลล์ตัวเองหรือภูมิแพ้เนี่ยย้ำอีกครั้งว่าภูมิแพ้ก็อยู่ในกลุ่มคัดจมูกน้ำมูกไหลไอจาม ส่วนภูมิต้านทานทำลายเซลล์ตัวเองก็จะเป็นพวกสะเก็ดเงินด่างขาวรูมาตอยไทรอยด์เป็นพิษ ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ตั้งใจฟังให้ดีครับ ถ้าใครเป็นโรคนี้อยู่เรามีทางออก เขาพบว่าทางเดินอาหารของเราเนี่ยถ้ามันมีจุลินทรีย์ดีมากๆ จุลินทรีย์ดีเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่สร้างสารอาหารบิวไทเรต บิวไทเรตเนี่ยเป็นอาหารที่เฉพาะเจาะจงของเม็ดเลือดขาวกลุ่มหนึ่งก็คือ regulatory T cell หรือ Treg ซึ่งเม็ดเลือดขาวกลุ่มนี้มีหน้าที่ควบคุมภูมิต้านทานไม่ให้ทำงานมากเกินไป เวลาภูมิต้านทานทำงานมากเกินไป แล้วเป็นการทำมากต่อสิ่งแปลกปลอมภายนอก เราจะเรียกว่าภูมิแพ้ แล้วถ้าภูมิต้านทานเราทำงานต่อเซลล์ภายในตัวเรามากเกินไป เราจะเรียกว่าภูมิต้านทานทำลายเซลล์ตัวเอง เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้ เราก็ต้องให้ Treg ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมไม่ให้การทำงานมันมากเกินไปเนี่ยมีปริมาณที่เหมาะสม ตอนนี้ทุกคนจำได้แล้วว่าบิวไทเรตที่จุลินทรีย์ดีในลำไส้เป็นผู้สร้างเนี่ยเป็นอาหารหลักของ Treg เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองต่ออีกนิดนึงคุณก็จะพบว่าถ้าคุณมีจุลินทรีย์ดีหรือมีปริมาณเหมาะสม ก็จะมีการสร้างบิวไทเรตที่เหมาะสมบิวไทเรตที่มีปริมาณเหมาะสมก็จะเป็นอาหารหล่อเลี้ยง Treg ให้มีปริมาณที่เหมาะสมเช่นกัน Treg ที่มีปริมาณที่เหมาะสมก็จะมาควบคุมภูมิต้านทานไม่ให้ทำงานมากเกินไป เมื่อไม่มากเกินไปโอกาสที่จะเกิดโรคภูมิแพ้ก็จะลดลง โอกาสที่จะเกิดภูมิต้านทานทำลายเซลล์ตัวเองก็จะลดลง ถ้าคุณตามมาถึงตรงนี้คุณย่อมเห็นความสำคัญของการมีจุลินทรีย์ดีในลำไส้ จะไปหามาทานเป็นเม็ดเป็นน้ำเป็นอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าความผิดปกติเหล่านี้มันมีเหตุมากกว่าการขาดจุลินทรีย์ดี เหตุนะอันหนึ่งก็คือคุณไปส่งเสริมให้จุลินทรีย์เลวมีมากขึ้น อาหารในประประจำวันเราเนี่ยที่ก่อเหตุให้จุลินทรีย์เลวมีมากขึ้นคือพืชผักน้อย ไขมันมาก น้ำตาลมาก เนื้อนมไข่มาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณเติมจุลินทรีย์ดีแล้วเพื่อให้ปัญหาโรคของคุณลดลงแล้วยังไม่พอนะ คุณต้องไปแก้ที่ต้นเหตุสำคัญคือปรับมื้ออาหารในชีวิตประจำวันคุณ พืชผักมาก ไขมันลดลง น้ำตาลลดลง เนื้อนมไข่ลดลง คุณมีโอกาสที่จะดีขึ้นจากโรคนี้ ใครที่ป่วยเป็นโรคนี้อยู่ ถ้าสนใจรายละเอียดมากกว่านี้ ก็มาปรึกษากันได้ครับ